ยำข้าวเกรียบรวยเพื่อน เกิดมาผมก็เพิ่งเคยได้ยินเมนูนี้แปลกจังเลยนะครับป้า
กลับมาซะเช้าเชียร์นี่แอบหนีไปตอนฉันหลับอีกแล้วใช่ไหม ได้แล้วจ้า
<laughs> ป้าจ๋านี่ป้าสาดน้ำใส่ฉันทำไมอะดูสิเปียกหมดเลยอะจ้า
ก็อาบน้ำให้แกไงกลับมาซะเช้าเชียร์นี่แอบหนีไปตอนฉันหลับอีกแล้วใช่ไหม
โอ้ยนี่ป้าก็วันเกิดด้ามันน่ะถ้าฉันขอป้าไปตรงๆเนี่ยป้าก็คงไม่ให้ฉันไปฉันก็เลย
ก็เลยแอบหนีฉันออกไปใช่ไหมแกนี่มันจริงๆเลยเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นเกิดเดี๋ยวเพื่อนคนนั้นป่วย ทำไมไม่ตุยเย่กันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยล่ะ แม่จริงๆเลยวันๆเอาแต่เที่ยวเอาแต่เล่นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาช่วยฉันขายของเลย
จ้าป้าฉันอาจจะไปอาบน้ำตัวหอมๆมาช่วยป้าขายของนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ
เฮ้ยไอหลานคนนี้ ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า
ป้าจ๋า สวัสดีจ้า พวกฉันสองคนเอายำหนึ่งถุงนะจ๊ะ เอาแซ่บๆเลยนะจ๊ะ
ได้รอแป๊บ
เดี๋ยวฉันไปรอตรงนู้นก่อนนะจ๊ะจะไปคุยโทรศัพท์ด้วยอะจ๊ะ
มาลวงเลยทำ
โอ๊ยป้าทำยำโอ๊ยป้าเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เดี๋ยวสิเห็นไหมคนมีอายุแล้วก็ต้องช้าหน่อยสิ
มีอายุอะไรยังสวยขนาดนี้เนี่ยป้า
เองเนี่ยพูดดีตลอดเลยนะ
แน่นอนสิ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ้า ไปไหนแล้วน่ะเมื่อกี้ยังยืนอยู่ตรงนี้เลย
เอางี้ป้าฉันว่านะพวกมันน่ะน่าจะอยู่แถวๆด้านหน้านี่แหละแถวๆนี้อ่ะ มาเดี๋ยวฉันอาสาไปส่งให้จ้ะ
เออแต่รีบไปรีบมานะเก็บเงินมาด้วย50 บาท
จ้าฉันจะรีบไปรีบมาจ้ะเดี๋ยวมานะ ไป
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาแล้วแก
ก็นึกว่าจะออกมาไม่ได้ซะแล้ว
กว่าจะมา
โอ้ยอย่างคิ้วซอยหลวงสักอย่างเนี่ยทำไมจะออกมาไม่ได้นะจ๊ะ ออกมาได้พร้อมยำ
ลาบปากเลยทีนี้
คิว
ว้ายว้าย
ไอ้คิวไอ้หลานคนนี้ กลับบ้านมาเมื่อไหร่นะเจอดีแน่ เฮ้ย
โอ๊ย ด้าโอ๊ยโอ๊ย ป๋าตายนี่พวกแกหัวเราะอะไรฉันนักหนาฮะ
แล้วนี่หน้าแกไปโดนอะไรมาเนี่ยรวมทั้งหน้าเลยดูดิ
ก็เมื่อวานพอฉันกลับถึงบ้านน่ะ ป้าก็ฟาดฉันจนน่วมเลยอะดูสินี่แล้วป้าเขาก็ยื่นคำขาดเลยนะว่าถ้าฉันไปกับพวกแกอีกอะป้าจะไล่เฉดหัวฉันออกจากบ้านน่ะโอ๊ยทำยังไงกันดีอะแก
ฉันว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เราหยุดไปกันสักพักก่อนแล้วก็รอป้าแกหายโกรธก่อนอะแล้วค่อยไปกันใหม่
ฉันเห็นด้วยกับความคิดของฟ้าใสนะ
ฉันก็ว่าดีอะงั้นรอกันก่อนนะแก ไอ้โอ๊ยด้าเลิกแตะสักทีมันโอ๊ย
ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
มาเต้นกัน
เฮ้ยไปเต้นอะไรหรอ
สวัสดีจ้า
นี่ หล่อนสองคนน่ะ ถ้าจะมาชวนไอคิวออกไปเที่ยวอีกนะเอามันไปเลี้ยงด้วยเลยปะ
นี่ป้าจะไม่ใช่หมานะที่จะยกให้ใครได้ง่ายๆอ่ะ
ก็เกือบใช่แล้วทุกวันนี้แกจะเป็นหมาหัวเน่าอยู่แล้ว
ป้าจ้ะฉันไม่ได้จะมาชวนคิวไปเที่ยวนะจ๊ะ ฉันจะมาอุดหนุนป้านะจ๊ะ
ใช่จ้า คิว
เปรี้ยวปากเลยจ้า
อาการออกเลยนะพอไม่ได้ไปเที่ยวอ่ะแหมแล้วของฝากนี่นะบอกเลยนะว่าชอบเที่ยว เฮ้ย เอายำอะไรอ่ะ
เอายำอะไรก็ได้จ้ะแล้วแต่เลยจ้า กินได้หมด
ไปนั่ง
ดุเนาะ
นี่
ไปแล้วจ้า
งั้นป้าเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันไปนั่งคุยกับเพื่อนก่อนนะจ๊ะเอ้ยบ๊ายบาย
แหมหมั่นไส้นักขนาดไม่ให้เจ้าคิวอะออกไปนะยังจะตามกันมาถึงนี่อีก กินยำงั้นเหรอ ยำอะไรดีนะ ได้ จัดให้ กินยำงั้นเหรอ ได้ ได้จ้า กินให้อร่อยนะจ๊ะ
ฉันจะไปเงินเงิน
ได้ละ
นี่มันอะไรกันอะป้า
ก็ยำข้าวเกรียบรวยเพื่อนไงล่ะยำข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ยำข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ก็ชอบกันนะไม่ใช่เหรอเพื่อนเนี่ยพากันเที่ยวกลางคืนดีนักก็กินเข้าไปสิ
อีแล้วใครมันจะไปกินได้ล่ะป้า
เกิดมาหนูไม่เคยกินเลยป้าไอ้ยำข้าวเกรียบรวยเพื่อนเนี่ย
อะไรนะครับยำข้าวเกรียบรวยเพื่อนเกิดมาผมก็เพิ่งเคยได้ยิน เมนูเนี้ยแปลกจังเลยนะครับป้า
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
คุณฟุก
คุณฟุก คุณฟุกคุณฟุกคือใครอะ
ผมเปิดร้านอาหารกลางคืนนะครับแล้วน้องสามคนเนี้ยก็มาทำงานพาร์ทไทม์ร้านของผม แล้วจู่ๆน้องสามคนก็เล่นหายไปเลยเป็นอาทิตย์ไม่ได้ลางานด้วยก็เลยตามมาดูนะครับ
แล้วคุณฟุกหาทางมาถูกได้ยังไงคะ
ก็คิวจำไม่ได้เหรอคิวบอกพี่เองไม่ใช่เหรอว่าคิวอาศัยอยู่กับป้าที่เปิดร้านขายยำอยู่ที่เนี่ยพี่ถามคนแถวนี้ดูก็เลยตามมาถูก
หมายความว่า พวกเธออะไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนหรอกเหรอ
ไม่ได้ไปเที่ยวจ้ะป้าไปทำงานที่เที่ยวต่างหาก
พอดีว่าคิวอ่ะบอกกับพวกเราว่าอยากที่จะหางานเพื่อที่จะเก็บเงินมาเปิดร้านยำใหม่ให้กับป้าจ้ะ คิวอ่ะไม่อยากให้ป้าทำต่อที่นี่แล้ว
จริงเหรอแต่ว่า เธอแต่งชุดแบบนี้ไปทำงานเหรอ
เปล่าครับป้าทางร้านเราเนี่ยมียูนิฟอร์มให้ น้องทั้งสามคนเนี่ยเป็นคนขยันมากเลยนะครับ แล้วนี่ ค่าแรงของเธอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนของคิว นี่เป็นค่าแรงที่คิวมาทำงานแต่ว่าไม่ได้มารับด้วยตัวเอง
ขอบคุณค่ะ นี่จ้ะป้าฉันให้ป้านะเงินเนี้ยมาจากน้ำพักน้ำแรงของฉันฉันให้ป้าจ้ะ
คิวให้ป้าจริงเหรอลูก
จริงสิจ๊ะฉันรักป้ามากเลยนะแล้วก็ต้องขอบคุณป้าด้วยถ้าป้าไม่เก็บฉันมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนที่พ่อแม่ทิ้งฉันไปอ่ะฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นยังไงอ่ะ
คิวป้าก็ต้องขอโทษคิวด้วยนะลูก ที่ป้าเข้าใจคิวผิดมาตลอดเลยอ่ะ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ขอโทษนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเมนูเนี้ยชื่อว่าเมนูยำข้าวเกรียบรวยเพื่อน ผมเห็นว่าชื่อมันเก๋ดีนะครับ ผมขอ ลองชิมหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ พวกเรายังไม่ได้กินเลยนะคะ
ใช้มือเลยนะครับ
เต็มที่ค่ะ
อร่อยมากเลยครับป้า ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะครับ อร่อยมากเลยครับป้า เมนูนี้ป้าคิดได้ยังไงครับ
ทีแรกฉันก็ว่าจะแค่แกล้งไอเด็กพวกนี้มัน ไม่นึกว่าจะอร่อยจริงอะคุณ
ป้านี่ทั้งเก่งและไอเดียดีอีกนะครับ ตอนนี้ที่ร้านผมอะแม่ครัวคนเก่าเขาออกไปแล้ว ตำแหน่งแม่ครัวคนใหม่เนี่ย ผมสงสัยว่าจะต้องเป็นป้าแล้วล่ะครับ ป้าสนใจจะไปเป็นแม่ครัวของผมไหมครับ
อุ้ยสนใจสิจ๊ะไอ้พวกเมนูยำๆสำหรับไอ้พวกกลางคืนเนี่ยป้าถนัดนักเชียว
ลูกค้าของผมต้องชอบแน่เลยครับเมนูนี้
งั้นถ้าคุณฟุกกินแล้วอร่อยเนี่ยฉันขอกินด้วยได้ไหมจ๊ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นก็กินทุกคนเลยค่ะ
ผมขอเพิ่มโต๊ะด้วยนะครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้เอาตัง
งั้นป้าไปทำเพิ่มนะป้าไปทำเพิ่มนะทำเพิ่ม
ผมว่าช้อนไม่ต้องดีกว่าครับ เราใช้มือกันเลยดีกว่า
มือเลยเหรอคะ
ครับได้อารมณ์ครับมา
อร่อยมากเลยอะ
อืม อร่อยอ่ะ
ซึ่งแซ่บมากดีที่สุด เป็นเรื่องราวที่ดี
ไม่พอมันต้องกินอย่างนี้ครับนี่
อืม
เมนูนี้ ลูกค้าร้านผมต้องชอบแน่เลย
อืม
สุดยอด
ป้าทำหนึ่งถ้วยนึงนะ
จ้าจ้าเดี๋ยวได้แล้วรอแป๊บ
เฮ้ย
ขอโทษครับ
อะไรเนี่ย เสียมารยาท
เห็นผงปรุงรสรสหมูแดงไหม
ไม่เห็นนะคะฉันก็กำลังหาอยู่เหมือนกันค่ะ
ป้า หลานอยู่ไหนแล้วเนี่ยทำไมมีแต่รถเข็น
แม่เขาพาไปซื้อไอติมตรงนู้นนะจ๊ะ อ๋อพ่อหนุ่มฝากทำบุญหน่อยนะจ๊ะ วัดป่าตาลจ้ะ
อืมมีแค่นี้แหละ เอาไปทำบุญจริงๆนะ
จ้า
สาธุ
ได้แล้วครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ
ผมครับ
เดี๋ยว นี่ถุงยางผมให้ฟรีเผื่อเร็วๆนี้ได้ใช้เอาไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวป้า อะไรของป้าเนี่ยฮะ แอบขโมยของหรือเปล่า
ฉันจ่ายตังค์แล้วนะจ๊ะ
แล้วนี่สัญญาณเตือนได้ไงเดี๋ยวคุณผู้หญิงเพื่ออะไรสัญญาณเตือนสองคนเลยขบวนการ
หลบดิโอ้
เฮ้ยหยุดทั้งสามคนอย่าออกจากร้านเด็ดขาดฉันบอกว่าอย่าออกจากร้าน
ฉันยังไม่ได้ขโมย
อะไรเนี่ย
อะไรแล้วสัญญาณมันจะแจ้งเตือนได้ไงฮะ
ฉันไม่ได้ขโมย
ไหนฉันจะขอโค้ดดูหน่อยฮะไหนไม่ต้องเนี่ย
แล้ว
หยุดก่อน มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะทั้งที่ทุกคนเนี่ยซื้อของจ่ายเงินกันหมดทุกคนแต่สัญญาณการขโมยมันจะดังขึ้นแบบเนี้ยทุกคนจะเป็นขโมยหรือไง
ใช่
คุณลองดูนะลองเดินออกไปดูสัญญาณการขโมยอ่ะมันก็ดังเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
ใช่ไปเลย
ไปสิ
เออ จะไปดังได้ไงวะ
นั่นไง
เออแล้วมาโทษคนอื่นอย่างเงี้ย
เห็นไหมว่าเครื่องมันมีปัญหามันต้องขัดข้องเองจริงๆนั่นแหละ
จริง
ฉันไม่สนใจละ
ฉันไม่ได้เป็นคนขโมยสักหน่อย
แล้วมาหาผู้ชายเป็นขโมยบ้า
มันแจ้งเตือนอยู่ตลอดเนี่ย
เอาไอ้ไม้กั้นเนี่ยลองไปเช็คดูดีๆ
เออ
คุณเดี๋ยวก่อนสิคุณ
นี่อะไรคุณ ฉันไม่ได้ขโมยนะ
คุณครับ คุณผู้ชายครับเดี๋ยวก่อนครับ
มีอะไรครับ
คุณลืมกระเป๋าตังค์ไว้ครับ เดี๋ยวก่อน
เอาของผมขึ้นมาครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมในบัตรประชาชนคุณถึงเป็นนางสาวอ่ะ นี่ อย่าบอกนะ ไอเดีย นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมคุณถึงแต่งตัวเป็นผู้ชายแล้วคุณจะปลอมเป็นผู้ชายไปทำไม
ก็ฉันอยากให้อายอ่ะโดนไล่ออกเหมือนกับที่ฉันโดนบ้างยังไงล่ะ
อาย ทำไมคุณถึงอยากให้อายโดนไล่ออกอ่ะ
อ่ะพี่ชอบ แต่ฉันว่ากินแบบนี้เนี่ยมันธรรมดาไปพี่ลองรับให้ได้ดูสินี่แน่
ไอเดีย พี่ว่าถึงเวลาแล้วนะ
อะไรของพี่เนี่ย
แต่งงานกันเถอะ
แต่งเลยฉันอยากแต่งงานตั้งนานแล้วพี่ยังไม่ยอมขอฉันสักที
ถึงตอนนี้ มันยังจะเป็นแค่แหวนดอกหญ้า แต่มันก็เป็นตัวแทนความรักของเราทั้งสองคนนะที่สัญญาว่าในอนาคตอะพี่จะเอาแหวนจริงๆมาให้สัญญานะ
สัญญา
โอเค นี่เขากล้าดียังไงอะขโมยของในร้านอะคุณไก่คะคือไอเดียขโมยของในร้านค่ะคุณไก่
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ได้ไงล่ะ
คุณไก่คะฉันว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่เลยค่ะ
เข้าใจผิดงั้นเหรอบาร์โค้ดเห็นอยู่บนถุงเนี่ยฮะเข้าใจผิดงั้นเหรอนี่ไอเดียอยู่นี่เชอรี่อ่านเป็นขโมยเหรอฮะ
ไม่ใช่นะคะคุณไก่ฉันว่ามีเรื่องเข้าใจผิดแน่นอนค่ะฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วฉันก็ไม่ได้ลักขโมยด้วยนะคะ
เข้าใจผิดหลักฐานคามือขนาดนี้ ฉันให้เธอเลือก ระหว่างให้ฉันแจ้งความเอาตำรวจจับเธอกับฉันไล่เธอออกเธอจะเอาอะไร
คุณไก่อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะแล้วก็อย่าแจ้งตำรวจเลยค่ะฉันไม่เอาทั้งสองอย่างอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณไก่
ออกไปเดี๋ยวนี้ฉันไล่เธอออก
ใส่หัวไปสิ
ฉันไปก็ได้ค่ะแต่ยังไงฉันก็ยืนยันว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำ
หลักฐานคามือขนาดนี้ยังบอกว่าไม่ได้ทำอีก
จริงค่ะคุณไก่ไม่ถึงกล้าดีอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย
ทำงานดีมากอาย
ขอบคุณค่ะ โธ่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 ไอเดีย น่าสงสารจังเลยเนาะชีวิตแกเนี่ยมันตกอับน่าสมเพชเฮ้ยเดี๋ยวฉันแนะนำงานใหม่ให้แกดีไหมไปเก็บขยะ
ไม่ต้องพูดเยอะ
หรือไปขอทานดิไปดิ
ฉันรู้นะว่าใครเป็นคนแกล้งฉันแต่ฉันไม่มีหลักฐานเฉยๆเธอรอไว้เถอะวันที่ฉันจะเอาคืนเธอให้ได้
รออยู่นะคะ
พี่รู้อย่างนี้แล้วอะพี่จะร่วมมือกับฉันช่วยกันพิสูจน์ความจริงไหม
แต่พี่ยังไม่รู้เลยนะว่าอายเขาทำแบบที่ไอเดียเล่าให้พี่ฟังหรือเปล่าอ่ะ
ก็ลองพิสูจน์ดูก่อนถ้าเกิดว่าอายไม่ได้ทำแบบที่ฉันพูดฉันจะยอมออกจากชีวิตพี่แต่ถ้าเกิดว่าฉันโดนอายกลั่นแกล้งจริงๆพี่จะปกป้องฉันไหม
ไอเดียคือคนที่พี่รักแล้วหน้าที่ของพี่อ่ะ คือต้องปกป้องไอเดีย แต่ ไอเดียต่างหากที่หนีออกจากพี่ไป โดยที่ไม่ติดต่อพี่กลับมาบ้างเลยอ่ะ
งั้นตอนนี้เราสองคนต้องร่วมมือกัน สัญญากับฉันสิ
พี่สัญญา แต่ว่า ใส่หมวกก็เท่เหมือนกันนะ
แมนแมนเตะบอลคุยกันครับ
โอ้ยทำไมมันง่วงแบบนี้เนี่ย
น้องไอจ๊ะ ยืนทั้งวันแบบนี้คงจะเหนื่อยน่าดูดื่มน้ำเย็นชื่นใจก่อนนะ
พี่ชอบนี่น่ารักรู้ใจสุดๆไปเลย ชื่นใจมากเลยค่ะ
ชื่นใจไหมครับ สู้ๆนะเดี๋ยวพี่มาหาใหม่
คนอะไรน่ารักเป็นบ้าเลยรู้ใจสุดๆ
ก็ ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่ไอเดีย
แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องนอนอยู่2ห้อง
ฮะ
หรือว่า
ไปดูอีกห้องหนึ่ง โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แบบนี้พี่ว่าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว
มันอยู่ไหนหรือว่าทำตกไว้ข้างหลัง ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรแบบนี้เนี่ยฮะ
น้องไอจ๊ะ
ฮะ
หานี่อยู่หรือเปล่า
พี่ช็อปเจอได้ไงเนี่ย
พี่ก็เห็นมันตกอยู่ที่พื้นน่ะน้องอายนี่ซุ่มซ่ามจริงเลยแต่ก็น่ารักน่าเอ็นดูนะ พี่ให้
ฮีโร่ของหนูขอบคุณนะคะ เกือบไม่ได้เข้าห้อง
งั้นพี่ไปก่อนนะ
จ้า
มาแล้วเหรอแม่ตัวดี
คุณไก่คะ เกิดอะไรขึ้นคะ
ยังจะมาถามอีกว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไรไว้
คุณไก่คะแล้วนี่คุณไก่มากับยายไอเดียได้ไงคะจำไม่ได้เหรอคะว่ามันโกงร้านเราอะออกไปนะไอเดียจะแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
เธอหยุดเลยนะอาย ฉันรู้แล้วว่าเธอนั่นแหละเป็นคนใส่ร้ายฉันหาว่าฉันโกงของที่ร้านขโมยของที่ร้านไปทั้งที่ฉันไม่ได้ทำ
และฉันก็รู้แล้วว่าเธอเป็นคนยักยอกขโมยของในร้านแล้วเอาไปเก็บไว้ในห้องของตัวเอง
และที่สำคัญ เอาเงิน200,000ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ฉันรู้นะว่าแกเป็นคนเอาไปฉันรู้ความจริงทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดหมดแล้ว อาย
ค่ะคุณไก่
ฉันฝากเอาเงินเนี่ยไปเข้าธนาคารให้หน่อยทั้งหมด500,000นะ
ได้ค่ะคุณไก่ แต่เดี๋ยวขอไปหยิบโทรศัพท์แป๊บนึงนะคะ
อ่ะเร็วๆเข้าอย่าช้า
ค่ะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรอไอ
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ คุณไก่คะฉันไม่ได้ทำนะคะ
ไม่ต้องโกหกหน้าตายนี่
ไอเดีย
เอามาให้ฉันค้นเลย
ฉันไม่ได้ทำไอเดีย
มันนี่ใช่ไหม ได้มาแล้วค่ะคุณไก่
ทีนี้ยังจะกล้าปฏิเสธอีกไหมอ๋อแต่อย่าคิดหนีนะ เพราะว่าก่อนที่ฉันจะมาดักจับหล่อนเนี่ยฉันโทรแจ้งตำรวจไว้เรียบร้อยแล้วคุณตำรวจเชิญค่ะ
คุณไก่คะให้โอกาสฉันนะคะไอเดียพี่ช็อป
ไม่ เชิญจับไปเลยค่ะคุณตำรวจ
ได้ครับผมขอเชิญตัวคุณไปที่โรงพักกับผมเดี๋ยวนี้ครับ
คุณไก่คะดูขอโทษค่ะให้โอกาสหน่อย
ไปครับ
ไป
เร็ว
คุณตำรวจฟังฉันก่อนมันแกล้งฉันค่ะคุณ
เป็นไงล่ะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไอเดีย ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ฉันน่ะ เข้าใจเธอผิดมาตลอดเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณไก่ที่มันแล้วมาก็ให้มันแล้วไปเถอะนะคะ หนูรู้ค่ะว่าคุณไก่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ที่ผ่านมาคุณไก่ก็เอ็นดูหนูมาโดยตลอด ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาส
ขอบใจเธอมากนะที่ไม่โกรธฉัน
ค่ะ แล้วพี่เนี่ยเอายังไงล่ะจะเป็นแฟนฉันอยู่ไหม
ฮะ ไม่เป็นหรอก พี่ไม่อยากให้ไอเดียเป็นแฟนพี่
งั้นพี่ก็ไปเลย
แต่ว่าพี่อยากให้น้องไอเดียเป็นเมียพี่ต่างหาก <laughs> รบกวนเท่าแก่ไก่เนี่ยไปเป็นผู้ใหญ่ในงานด้วยนะครับ
ได้เลยไม่มีปัญหา ยกให้เลย200,000นี่เป็นสินสอดดีไหม
โอ้ยดีแล้ว
300,000 300,000แต่ว่า เอามาคืนฉันนะ
ให้พี่ชอบคืนค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะดูแลเองจ้า